มีเพื่อนๆหลายคนถามกันเข้ามานะครับว่าถ้าเกิดว่าจะทำสีโมเดลด้วยพู่กัน โดยใช้สีของไทโทนเนี่ยเราควรผสมน้ำในสัดส่วนเท่าไหร่ ผมแนะนำสัดส่วนในการทาแบบพื้นฐานก็จะอยู่ที่ 4-5 ส่วนต่อน้ำ1ส่วนนะครับ ถ้าใครฟังแล้วงงๆนะครับ พูดกันแบบบ้านๆก็คือ 4-5 หยดผสมกับน้ำ1หยดครับผม แต่พอเราเก่งแล้วเนี่ยเราสามารถปรับสัดส่วนสีไปตามหน้างานที่เราทำได้ หรือปรับไปตามความชอบของเรานะครับ สร้างขึ้นมาเป็นเทคนิคของตัวเราเอง หรือว่าปรับไปตามสภาพความข้นของสีก็ได้นะครับ เพราะว่าพี่ก้าช่างซ่อมของเล่นในตำนานเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่าสีแต่ละขวดเนี่ยมันข้นไม่เท่ากัน สีไหนที่มันผลิตมานานแล้วหรือว่ามันอยู่มานานกว่าขวดอื่น ตัวสีเนี่ยมันจะข้น เวลาผสมน้ำหรือทินเนอร์เนี่ยก็ต้องผสมเยอะหน่อย ผมขอแถมนิดนึงนะ ถ้าสียี่ห้อไหนที่มันเหลวหน่อยอย่างพวกฮัมโรเนี่ย ก็ไม่ต้องผสมน้ำเยอะนะครับ ตามตำราของเจ้าคุณปู่ที่ตกทอดมาถึงรุ่นผมนะครับ ท่านบอกไว้ว่าสีอย่างฮัมโรเนี่ยใช้อัตราส่วนสี7ส่วนต่อน้ำ1ส่วนก็สามารถที่จะทาได้ลื่นไหลดีครับ อัตราส่วนนี้รับรองว่าดีครับ ผมเอาชื่อคุณปู่เป็นเดิมพันเลย